สารทำความเย็นตัวต่อไปครับ 3.9.6 นะครับ เป็น 744 นะครับ คาร์บอนไดออกไซด์ สารทำความเย็นตัวนี้เนี่ยก็ถูกเอามาใช้งานมากขึ้นนะครับ หลักๆเลยก็ใช้ในงานเชิงพาณิชย์กับในอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็ใช้ในแอร์บ้างนะครับใช้ใน heat pump บ้างนะครับ งานส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะใช้สำหรับระบบแอร์ที่อยู่บนยานพาหนะนะครับอ๋ออันนี้ก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นแบบอะไรอะรถห้องเย็นอะไรพวกนี้ก็อาจจะใช้คาร์บอนไดออกไซด์อย่างเงี้ยนะครับ เป็นสารทำความเย็น ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยข้อดีของมันก็คือเนี่ยมันมี high latent heat นะครับ ความร้อนแฝงของการกลายเป็นไอมันสูง แล้วก็สัมประสิทธิ์การถ่ายเทความร้อนเนี่ยซึ่งเมื่อเอาไปรวมกับความดันที่สูงกับความหนาแน่นที่จังหวะการใช้งานแล้วเนี่ยที่ความดันใช้งานแล้วเนี่ยมันส่งผลให้มีความสามารถในการทำความเย็นในปริมาณมากๆได้นะครับ ในขณะที่เราใช้ลูกสูบแบบ displacement ก็คือเราใช้คอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบนะครับ displacement ก็คือคอมเพรสเซอร์แบบลูกสูบแบบได้นะแล้วก็ใช้ท่อที่มันขนาดเล็กได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีข้อดีของมันอยู่นะในท่อนนี้เนาะข้อดีของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ข้อด้อยหลักๆของมันเนี่ยก็คือมันมี critical temperature ต่ำนะครับ อย่างหลายๆคลิปก่อนหน้านี้หรือบทที่แล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย critical temperature มันอยู่แค่ 31 เองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต่ำแล้วมันก็ดีไซน์ระบบยากหน่อยนะครับทีนี้ประสิทธิภาพของวัฏจักรอัดไอเนี่ยมันก็เลยแย่ไงถ้าเอามาใช้ในรูปวัฏจักรอัดไอมันก็เลยจะดูแย่หน่อย ถ้าเกิดไอตัวอุณหภูมิของคอนเดนเซอร์เราเนี่ยมันดันวิ่งเข้ามาใกล้ 31 หรือว่า critical temperature ของคาร์บอนไดออกไซด์นะครับพอนึกออกไหมเพราะว่ามันควบแน่นที่เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเราเดินที่นี่เนี่ย อุณหภูมิอากาศข้างนอกมันเพิ่งจะเอาใหม่ ถ้าเราจะให้มันคืออุณหภูมิของคอมเพรสเซอร์เนี่ยไม่ใช่ อุณหภูมิของคอนเดนเซอร์เนี่ย จริงมันจะทำงานอยู่ที่แถว 40-50 องศาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันลงมาต่ำกว่านั้นแล้วมาใกล้ๆ critical temp เนี่ย อันนี้มันจะทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมของระบบมันแย่ลงนะ ก็อันนี้ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะครับที่อยู่บทที่แล้ว